สมแล้วครับกับเป็นศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์แล้วก็สมแล้วครับกับการเป็น 2 ทีมที่กำลังลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกในซีซั่นนี้ ถึงแม้ว่าจะจบลงด้วยผลเสมอกันไป 1 ประตูต่อ 1 แต่เชลซีกับอาร์เซนอลครับ ทำให้เกมนี้เนี่ยเข้มข้นสนุกสูสี ซึ่งมันมาจากกุนซือทั้ง 2 ทีม อย่างเอนโซมาเรสการวมถึงมิเกลอาร์เตต้านะครับในการที่พยายามจะงัดแท็กติก และก็กลยุทธ์ต่างๆครับมาสู้กันอย่างเต็มที่เพื่อให้ทีมเนี่ยพยายามได้ 3 คะแนนที่สำคัญในเกมนี้ให้ได้นะครับ ถ้าเราจะพูดถึงเรื่องของ line up ครับ ต้องบอกว่าฝั่งเจ้าบ้านเชลซีพอไม่มีปัญหาอาการบาดเจ็บ ก็ทำให้เอนโซมาเรสกาครับสบายใจที่จะสามารถจัดตัวผู้เล่น ชุดที่ดีสุดลงสนามในเกมนี้ได้นะครับ จะมีก็เพียงแค่ตำแหน่งปีกเท่านั้นแหละ ที่ยังมีเครื่องหมายคำถามอยู่ว่า ใครคือตัวจริง ของเอนโซมาเรสกาแบบถาวรนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วคำตอบเนี่ยมันยังไม่มี อย่างเช่นเกมนี้ครับเอนโซมาเรสกาครับตัดสินใจเลือกเอสเซวาวิลเลียนลงเล่นในตำแหน่งปีกขวา และก็โยกเปโดเนโตไปเล่นในตำแหน่งปีกซ้ายครับ แล้วก็จัดการ drop อเลคันโดกานาโชเป็นตัวสำรอง ทั้งที่กานาโชมีประสบการณ์ในเวทีพรีเมียร์ลีกมากกว่า แต่อะ เอนโซมาเรสกาคงเห็นว่าเอสเซวาลน่าจะลงมาปั่นป่วนริคาโดคาลาฟิออรีได้ดีกว่า ก็เลยตัดสินใจเลือกทางด้านเอสเซวาลเป็นตัวจริงนะครับ ส่วนอาร์เซนอลครับ พอเห็น 11 ผู้เล่นตัวจริงแล้วเนี่ย ก็แอบเป็นห่วงอยู่พอสมควร เพราะคู่เซนเตอร์แบ็กหายไปทั้ง 2 คนเลยนะ ต้องยอมรับว่าการขาดกาบรีเอลมากันเยสไปเพียงแค่คนเดียวเนี่ย อาการยังไม่น่าเป็นห่วง เท่ากับการขาดวิลเลียมซาลิบานะครับ แล้วซึ่งเกมนี้ขาดทั้งคู่เลยทำให้มิเกลอาร์เตต้าครับ ตัดสินใจส่งเปโรฮินคาปิเย่จับคู่กับทางด้านของคริสเตียนมอสเกล่าครับ ต้องบอกว่ามิเกลอาร์เตต้าก็ค่อนข้างชัดเจนและก็แฟร์นะครับ ว่าฮินคาปิเย่คือตัวตายตัวแทนของมาเกาเยส ส่วนมอสเกล่าครับ ก็น่าจะ วางไว้เพื่อสลับกับวิลเลียมซาลิบาครับ หรือสามารถโยกริคาโดคาลาฟิออรี่ลงมาเล่นเป็นเซนเตอร์แบ็กเพื่อเอาตัวเก๋ามาช่วยก่อนหนึ่งคนเนี่ย แล้วก็เอาไมลูอิสแกลลี่เล่นแบ็กซ้ายเนี่ยอาร์เตต้าก็ไม่ทำอย่างนั้นนะครับ เหมือนอาร์เตต้าเลือกแล้วว่าคาลาฟิออรี่ฉันจะจับเล่นแบ็กซ้ายอย่างเดียวก็เล่นไปครับ ส่วนฮินคาปิเย่กับมอสเกราคือตัวตายตัวแทนของเซนเตอร์แบ็กตัวจริง เพราะฉะนั้นคุณก็เล่นไปครับ นี่ก็เป็นข้อดีนะ เหมือนเป็นการซื้อใจนักเตะด้วยว่าฉันไว้ใจคุณนะ เพราะฉะนั้นคุณต้องตอบแทนกลับมาในสนามให้ได้นะครับ ส่วนเกมรุกครับอาร์เซนอล ขาดปีกซ้ายอย่างเลอันโดทรอสซาที่ฟอร์มกำลังดีด้วยนะได้รับบาดเจ็บมาจากเกมที่แล้วนะครับอาร์เตต้าก็เลยเลือกตัวตายตัวแทนของทรอสซานั่นก็คือกาเบรียลมาติเนลลี่ลงสนามครับคือต้องบอกว่าเกมนี้เนี่ยพออาร์เซนอลขาดเซนเตอร์แบ็ก2คนไปเนี่ย ก็ต้องยอมรับนะว่าเป็นเรื่องที่น่ากังวลอยู่พอสมควรจริงๆนะครับ เพราะว่าทั้งมอสเกราแล้วก็ฮินคาปิเย่ครับยังไม่มีใครเนี่ยพึ่งพาหรือไว้ใจได้เพราะต่างคนเนี่ยต่างก็พลาดกันคนละครั้ง2ครั้งครับโดยเฉพาะอดีตปราการหลังไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับมีช็อตหนึ่งเข้าตามากๆและก็เกือบทำให้ทีมเสียประตูเมื่อ อยู่หน้ากรอบเขตโทษของตัวเองแต่สกัดบอลไม่ดีครับ บอลเลยมาเข้าทางชาวเปโดและเกือบโดนลงโทษดีนะชาวเปโดยิงไม่คมเองครับและก็ทำให้ระหว่างเกมในครึ่งแรกเนี่ยการจับกู้กันของมอสเกล่ากับฮินคาปิเย่ครับมันเลยตกไปที่เยอเรนทิมเบอร์ครับที่จะต้องรับผิดชอบมากขึ้นเพราะต้องคอยมาซ้อนช่วยสกัด ในจังหวะอันตรายจากคู่เซนเตอร์แบ็กที่อาจจะยังหละหลวมอยู่นะครับทำให้ครึ่งหลังมาเนี่ยมิเกลอาร์เตต้าครับ เลือกที่จะถอยเดแคนไรซ์ลงมาช่วยคริสเตียนมอสเคล่ากับ ลิปิเอโรฮินคาปิเย่นะครับจุดประสงค์หลักของอาร์เตต้าที่ให้เดแคนไรซ์ลงมาเนี่ยมีอยู่2เรื่องด้วยกัน เรื่องแรกครับก็ชัดเจนคือลงมาช่วยเกมรับมีอยู่จังหวะหนึ่งครับในช่วงท้ายเกมที่เอนโซ เฟร์นันเดส กำลังจะลากบอลหลุดเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วและเป็นเดแคนไรซ์นี่แหละ ที่เสียบสกัดโยนบอลแบบเต็มๆอ่ะช่วยชีวิตไม่ให้อาร์เซนอลต้องลุ้นกับการเสียประตูครับและถ้าเสียในช่วงเวลานั้นเนี่ยไม่แน่ครับเกมนี้อาร์เซนอลอาจจะไม่มีแต้มกับเอมิเรตส์สเตเดียมครับ กับอีกเรื่องหนึ่งก็คือให้เดแคนไรซ์ครับลงมาเป็นตัวเซตบอลจากแนวรับเพราะช่วงเวลานั้นเนี่ย เชลซีเหลือ10คนละ อาร์เซนอลก็เปลี่ยนวิธีการด้วยการให้โอเดการ์ดลงมาถอดซูบิเมนดี้ออกไปเอเซ่ออกไปแล้วด้วยนะครับทำให้เป็นเดแคนไรซ์เนี่ยแหละที่โอเคไม่ต้องไปยุ่งกับเกมรุกแล้วเพราะโอเดการ์ดกลับมาลงสนามในเกมนี้แล้วนะครับเดแคนไรซ์เลยถอยลงมาเป็นตัวเซตบอลครับจากแนวรับของตัวเองครับถือว่า ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมตามมาตรฐานของเดแคนไรซ์อยู่แล้วครับแต่การเหลือผู้เล่น10คนของเชลซีครับทำให้ทัพปืนใหญ่เนี่ยไม่สามารถเจาะเกมรับสิงโตน้ำเงินครามได้เลยนะซึ่งมันคงไม่แปลกครับถ้าจะบอกว่าเชลซีเนี่ยเซียนกับการเล่น10คน เพราะในซีซั่นนี้ครับเชลซีเนี่ยโดนใบแดงไปถึง4เกมติดต่อกันด้วยนะ แต่เหลือผู้เล่นในสนาม 10 คนเนี่ยเพียงแค่ 3 เกมเท่านั้นครับ เพราะมี 1 เกมในเกมที่ชนะลิเวอร์พูล2-1 ครับ ใบแดงมันไม่ได้เป็นผู้เล่นในสนามไง มันเป็นกุนซือที่ยืนอยู่ข้างสนามอย่างเอนโซ มาเรสกาครับ ที่โดนไล่ขึ้นไปบนอัฒจันทร์ นอกนั้นเนี่ย3คนที่เชลซีได้รับใบแดงมีโรเบิร์ตซันเชสครับ ในเกมที่แพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เทรโวชาโลบาครับ ในเกมที่แพ้ไบรตัน และก็มาโลกุสโตครับ ในเกมที่สามารถเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ไปได้ครับ จนมาเกมนี้ครับมอยเซส ไกเซโดมาโดนใบแดงใบแรกในชีวิตค้าแข้งของเขากับศึกพรีเมียร์ลีก เกมนี้คือเกมที่ 130 นะครับ ทางด้านของมอยเซส ไกเซโดเพิ่งมาโดนใบแดงใบแรก ด้วยการเปิดปุ่มย่ำเข้าไปที่ข้อเท้าของมิเกล เมริโนครับ ตอนแรกผู้ตัดสินชูใบเหลืองให้ก่อนแต่ VAR ทักท้วง จนมาเช็คเสร็จเรียบร้อยเปลี่ยนเป็นใบแดงในนาทีที่ 38 ครับ จากวิธีการเล่นที่เอนโซ มาเรสกาใช้ในเกมนี้ก่อนที่จะโดนใบแดงเนี่ยมันจึงไม่แปลกนะครับว่าทำไมไกเซโดถึงโดนไล่ออกจากสนามไป เพราะเอนโซ มาเรสกาเน้นให้เข้าหนักหยุดเกมให้ไวครับ เพื่อไม่ให้อาร์เซนอลเนี่ยทำเกมได้อย่างสะดวก และที่สำคัญคือเรารู้จุดแข็งของอาร์เซนอลดีอยู่แล้ว ถ้าต่อบอลจนเข้าไปในกรอบเขตโทษได้เมื่อไหร่แล้วก็ <laughs> รับรองว่า ความอันตรายหรือความพินาศเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นกับเกมรับของคู่แข่งได้นะครับ และก็ด้วยความเก๋าในการเล่น 10 คนของเชลซีครับทำให้ทุกอย่างเนี่ยดูไม่เป็นรองจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกในตอนนี้เลยนะ การเสียไกเซโดไปครับทำให้เอนโซ เฟร์นันเดสเนี่ยต้องถอยลงมาเป็นกลางคู่กับริสเจมนะแล้วก็ขยับปีกทั้งสองข้างให้ลงต่ำลงกลายเป็นเล่นในระบบ 4-4-1 ครับ ต้องบอกว่าเกมนี้เนี่ยเอนโซ มาเรสกาดูมีประสบการณ์มากขึ้นจากการเหลือผู้เล่นเพียงแค่ 10 คนนะ เป็นเพราะว่ามาเรสกาไม่รีบเปลี่ยนตัวมั่วซั่วแล้วนะจ๊ะ เหมือนเกมกับปีศาจแดงนะครับ ถ้าเกมนั้นเนี่ยโอ้โหไม่ได้เปลี่ยนตัวมั่วตั้งแต่พอโดนโรเบิร์ตซันเชสโดนใบแดงไล่ออกไปเนี่ยไม่แน่เหมือนกันนะ ผลเสมอในวันนั้นอาจจะเกิดขึ้นก็มีความเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับ ต้องบอกว่าเกมนี้ครับมาเรสกาค่อยๆปล่อยให้ลูกทีมเล่นไปตามปกติแหละ วางแท็กติกมายังไงก็เล่นไปอย่างนั้นก่อนนะครับ ก็ต้องยอมรับว่าประหนึ่งเนี่ยเหมือนแอบซ้อมกันมาอย่างเข้มข้นหรือเปล่าเอ้ยในเมื่อโดนแดงบ่อยลองซ้อมเหลือ10คนสิซ้อมจนชินแล้วก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันนะ ที่สำคัญคือผู้เล่นของเชลซีทุกคนครับพอเหลือ10คนแล้วเนี่ยเล่นด้วยความตั้งอกตั้งใจมากขึ้นมีสติมีสมาธิไม่ผีผลามในการเข้าเหมือนช่วง38นาทีแรกแล้วนะครับ และก็จังหวะสวนกลับเนี่ยเชลซีก็พยายามจะแปะออกข้างเนาะเพราะว่ามีปีกความเร็วสูงอยู่ทั้งสองฝั่งอยู่แล้วนะครับซึ่งเปโดเนโต้เนี่ยกลายเป็นว่าถูกโยกมาอยู่ทางขวาอยู่ด้วยนะพอเหลือผู้เล่น10คนครับเพราะว่ารู้ว่าอาร์เซนอลน่าจะบุกมากขึ้นริคาโดคาลาเฟอรี่ก็น่าจะเติมมากขึ้นเพราะฉะนั้นทางฝั่งขวาของเชลซีน่าจะมีพื้นที่มากกว่าเลยให้เนโต้เนี่ยขยับมาเล่นทางด้านขวามากยิ่งขึ้นนะครับและเอสเซวาลเนี่ยขยับไปอยู่ตรงกลางให้ชาวเปโดเนี่ยเหมือนทางออกมาทางด้านซ้ายแทนนะครับก็มีการหมุนนักเตะเวลาจากเกมรับเป็นเกมรุกนะครับ และที่สำคัญคือพอเริ่มครึ่งหลังมาได้แค่3นาทีเนี่ยเชลซีกลับมาได้ประตูขึ้นนำไปก่อนด้วยนะ ก็ต้องยอมรับว่าเป็นการย้อนสอนทีมอาร์เซนอลครับเพราะเป็นลูกเก่งของทัพปืนใหญ่เลยก็ว่าได้ครับแต่เชลซีไม่มีอะไรซับซ้อนเหมือนอาร์เซนอลเพราะโยนมาเสาแรกเทรโวชาโลบามงเสยแบบเนี้ยคือต้องยอมรับว่า อาจจะไม่ได้ตั้งใจมงเพื่อลุ้นทำประตูโดยตรงนะครับ แต่วิถีทางและก็น้ำหนักของลูกบอลที่มันย้อยแล้วก็เข้าประตูไปเนี่ยโอ้โหก็ถือว่ามีโชคนิดๆแล้วกันสำหรับประตูขึ้นนำของสิงโตเงินครามเชลซีนะครับ และก็เกมนี้เนี่ยที่ทำให้เชลซีเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมเนี่ยพจจิขอยกความดีความชอบให้กับริสเจมส์ครับกัปตันทีมของพวกเขาต้องยอมรับนะครับว่าริสเจมส์เนี่ย ถูกเอนโซมาเรสกาขยับมายืนตรงกลางเป็นเพราะว่าตัวกุนซือชาวอิตาเลียนเนี่ยรักพี่เสียดายน้อง คือในตำแหน่งแบ็คขวาเนี่ยมาเรสกาชื่นชอบทั้งมาโลกุสโตและลิสเจมส์ครับ ทำให้มาเรสกาเนี่ยต้องเลือกหนึ่งคน ที่จะลงเป็นตัวจริง แต่ไม่กล้าเลือกอีกคนให้เป็นตัวสำรองครับ ก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนตำแหน่งลิสเจมส์ซะโดยการขยับเข้ามาเล่นตรงกลางสนามนะครับ ก็ต้องยอมรับว่าช่วงแรกเนี่ยริสเจมส์พอถูกปรับมาเล่นเป็นกองกลางเนี่ย ยังไม่เข้าใจกับวิธีการเล่นยังปรับตัวไม่ได้ครับ เวลาก็ผ่านไปหลายเกมเวลาก็ผ่านไปเรื่อยๆแฟนบอลก็เริ่มออกมาบ่นนะก็แบบเอากัปตันทีมพวกเขามาเล่นตรงกลางเสียผลประโยชน์หรือเปล่านะครับกลับไปเล่นแบ็คขวาดีกว่าไหม แต่สุดท้ายครับ พอริสเจมส์ปรับตัวได้ก็ทำให้กองกลางของเชลซีดูลงตัวจากสไตล์ของมิดฟิลด์3คนที่แตกต่างกันครับ มอยเซสไกเซโดครับเรารู้อยู่แล้วว่าเป็นสไตล์ที่วิ่งพล่านเนาะถึงแม้ว่าจะเป็นหนึ่งในมิดฟิลด์ที่จ่ายบอลได้ดีนะครับแต่ มอยเซสไกเซโดไม่ใช่ตัวเซตบอลที่เก่ง ส่วนเอนโซ เฟร์นันเดสครับถึงแม้จะเคยเล่นเป็นตัวรับที่เปิดเกมบุกได้ดีมาก่อนนะ แต่ตอนนี้เอนโซ มาเรสกาขยับเอนโซ เฟร์นันเดสขึ้นไปยืนเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกถาวรแล้วหาตำแหน่งที่ลงล็อกให้กับเอนโซ เฟร์นันเดสเจอแล้วนะครับทำให้มาเรสกาเนี่ย ไม่เลือกเอนโซ เฟร์นันเดสลงมาเป็นตัวเซตบอลมันเลยขาดมิดฟิลด์ตรงเนี้ยอยู่1ตำแหน่งครับ และด้วยความที่ลิสเจมส์ครับเป็นแบ็คที่เปิดบอลแม่นยำคล้ายๆกับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนครับก็ไม่แปลกใจเลยที่ทำให้มาเลสกาปิ๊งไอเดียนี้ขึ้นมาครับข้อแตกต่างระหว่างริสเจมส์กับเทรนต์ คือการเล่นเกมรับและความดุดันในการเข้าปะทะแย่งบอลครับรวมถึงเซนส์ในการอ่านเกมด้วยต้องยอมรับว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยเทรนต์ไม่มีครับแต่ริสเจมมีทำให้ริสเจมครับสามารถมายืนตรงกลางถาวรได้ผิดกับเทรนต์ ที่ทั้งเยอร์เก้นครอปรวมถึงกาเลตเซาเกตพยายามจะใช้เทรนต์มาเป็นมิดฟิลด์แต่มันไม่ work ครับเทรนต์เล่นไม่ได้ครับทำให้ได้เพียงแค่ขยับเทรนต์เข้ามาในบางจังหวะหรือ invert เข้ามาเท่านั้นเองครับ ลิสเจมส์ครับสามารถจัดการกับเกมแดนกลางของอาร์เซนอลได้อย่างหมดจดนะทั้งการหยุดเกมของมาตินซูบิเมนดี้เดแคนไรส์มาตินโอเดกาดรวมถึงทำให้ เฮเบเลชีเอเซ่ครับหายไปจากเกมนี้เลยซึ่งต้องยอมรับว่าริสเจมส์ครับ เกมนี้มันบ่งบอกได้แล้วว่าเขาปรับตัวกับการเล่นกองกลางได้แบบ 100% เต็มนอกจากนี้ครับด้วยความขยันการเข้าปะทะที่แม่นยำหรือการตัดสินใจที่ดีของริสเจมส์แล้วเนี่ย ในด้านของเกมรับก็ส่งผลให้เอนโซ เฟร์นันเดสครับสามารถเติมเกมบุกได้โดยที่ไม่ต้องพะวงหลังมากนักครับ ถึงแม้จุดเด่นของริสเจมส์ในเกมนี้กับการเปิดบอลอาจจะไม่ได้ทำงานเท่าที่ควรนะเพราะว่าต้องเน้นรับแล้วก็คอยสกัดกั้นเป็นหลักแล้วก็เวลาสวนกลับก็คือจะออกแค่ด้านข้างเนาะไม่ได้มีการวางยาวตัดแนวรับแต่อย่างใดนะครับ แต่เขาก็ยังสามารถทำได้1แอสซิสต์อย่างที่บอกไปคือการเปิดลูกเตะมุมครับให้เทรโวชาลวาโขกทำประตูครับ ซึ่งสิ่งเดียวที่น่าเสียดายของเชลซีเกมนี้คือนำไปแล้วเนี่ยกลายเป็น มีสมาธิหลุดอยู่เพียงแค่จังหวะเดียวจริงๆนะและก็ส่งผลต่อ ประตูที่เสียให้กับอาร์เซนอลไปนะครับ คือก็ต้องยอมรับแหละอาร์เซนอลพอมีโอกาสเมื่อไหร่ ก็มีโอกาสลงโทษคู่แข่งได้ในทันทีและเชลซีพลาดเพียงแค่ครั้งเดียวครับไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ย3คะแนนในวันนี้อาจจะอยู่ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ก็เป็นไปได้แฟนบอลทั้ง2ทีมครับทั้งเชลซีและอาร์เซนอลรู้สึกอย่างไรบ้างกับแมตช์นี้คอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นอย่างสร้างสรรค์กันได้นะครับชื่นชอบใครเป็นพิเศษแท็กติกของมาเรสกาหรืออาร์เตต้าแท็กติกไหนที่ดูดีหรือแท็กติกไหนที่วางผิดพลาดก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมมาจนท้ายคลิปแบบนี้ก่อนจากลากันไปลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง POJJI SAY รวมถึง Hardcore บอลไทย by POJJI SAY ทุกแพลตฟอร์มให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะบ๊ายบาย